เอาตั้งแต่ทางอันด้วยตั้งแต่สุด มาครับพี่น้องซอยจุ หลอกจอกแล้วก็คันเทนานะครับ อันนี้ไม่ได้สดๆนะอยู่กินอยู่ในไร่ถั่วลิสงฮงมนค่ะ อันนี้ยังกลุ่มเฮ็ดชังไว้มั้ง อันนี้เป็นหลอกจอก ไม่ใช่แนวก็เลยน้อยป้าเนาะ เยอะเลยฐานอะไร ก็อยู่ในจานบุญแล้วมั้ง จานที่ป้านบุญ
อันนี้ในห้ามลืมกันนะห้ามกันมัน
นี่เบาปังแล้วก็เบาปานครับวันนี้ เห็นปะ อันนี้เป็นเจียวมะนาวค่ะ อืมอะไรวะกินแล้วมันจะหอมขี้เพี้ย มาจากอุ้มมากินอะไรมากิน
กินนะ
มาแน่ น้ำน้ำ
กินอะ
มาเลยบอกป้านเขาฝากแฟนมาด้วย
อยากกินด้วยเสียงกัน
เป็นฟอกอ่ะ
อืมบนปอกก็มัน แกงกะ อืม อืมอืม ตัวเหลือเขียงมันก็ มันไม่ค่อยเป็นเขียงเท่าไหร่นะฮะพี่น้องกองกองแกงแกงนี่นะ คนเฮ็ดมันได้ลองตา อืม ใช้ตะเกียบนะฮะใช้มือละมันอืม อร่อยอร่อยมาก อะไรขึ้นไม่โคตรทิ้งอ่ะ อืม
อร่อย
อร่อยนะพี่ป้าเนาะ พี่ป้าเนาะอร่อย
อืมอร่อย
อืม พี่ป้าเขาได้เออเออนิดนึงนะฮะ น้องเออพี่ป้า
อืม
พูดเป็น
อืม
อ่าเออมันละ หูหนักนิดนึง เอาพูดเสียงดังนิดหน่อย ห้ามได้กินนะฮะ เอามาก๊อกก๊อกน้ำมันก็พี่ป้ามาละ
ก็มันช่างหู
มันมีถึงน้ำล้างอ่ะ ก็มีน้ำทีแล้วก็มัน
โอ้ยอย่าพานำในกำให้กินว่ะ
อืม มองมาก็รู้ว่าพี่น้องเออมันเป็นน้ำเปล่าอยู่ป่ะ อืมอย่างนึงอ่ะ กินได้ปะมันก็มีวิวธรรมชาติแต่ก็มีอันรบกวนเยอะแยะมากมายฮะ อยู่ที่บ้านก็มีอันรบกวนไม่รู้ว่ามันกินเข้าเมื่อไหร่มันมีอันรบกวนตลอดเวลา
อืมชุกกันมา
อันนี้ก็มันก็ออกมาอีไอหิงก็อ่ะ มันชุกมันหันก็ นั่นเขาว่าเขาว่างอืมดู อันเขาว่าเขาว่าให้จ้องเดี๋ยวนั้นมันน่ะ เขาว่า เป็นเฮ็ดเป็นคนเดียวนะ ใครของก่อนมันก็เนี่ยเฮ็ดในย่องย่องใหญ่
ฮะ
นี่หมายครับผมนี่เอาคางมีตัวเนาะ อืมมันขมๆอ่ะ อืมนั่นมัน
ตัว
แล้วจะตั้งมาไหมนะ คือเกิดใจ มามาเนี่ย พวกกินยาต้องไม่งั้น เอามันนอนเปิด
ให้มันถือในหน่อย บุ ถือในหน่อย
กินหมาว่าชัวพวกแกนะ สามสิบสิบพวกจิ้ม พึ่งเนี่ยก็ได้ถึงมันให้ตายนะกันไปกันนะ
จำไปกันนะเด็กกัน การหู
ก็เลย
อืม
อ้าวพวกเขาในเดินมาไปเจอจุ้ยปั้นเอาหรอกอันเดิมได้ตัวเดียวให้กัน
มีขึ้นน่ะ
มันขึ้นบ้างมากกันนะ ตองตีตองตีเห็นที่จับกันนะ อืม ไม่เอา
เอาตายแห้งมันแห้ง
เฮ้ย
ลอกหน้าลงเฮามีไปอย่างนั้นอ่ะ
คืออะไรก็คือกูก็หนาบ่หมอชุดมากในก็มาในชุดมากในอีป้า นี่ก็ก้อยในนี่นะเจ้านี่นะ ก็ใครเป็นเน็ตไอดอล อืมเยอะแยะไปหมดเลย แล้วไปเจอเด็กดอยคนหนึ่งหมออ้าวนี่ใครเป็นไอดอลหรือเปล่าคะ นี่พี่ม้วนค่ะเนี่ย เราละคนดีใจหน้าบานเบื่อเลยฮะพี่น้อง อันนี้ไม่ใช่ผ้าเช็ดตีนอ่าไม่ใช่ผ้าเช็ดเท้านะคะพี่น้องมันมันกินได้นะลำๆเนี่ย มันคือ ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าห่ม
อืมผ้าขนหนู
เขาคนผ้าห่มไหมคนนี้ ผ้าใบแบบ ผ้าใบแบบงานลอกนาง
บ่ลองเชื่อมันมัน บ่ฮัดเจยังบ่
ขนมลิ้น
เนี่ยยี่บ่ก็ต้องกินนะ
ที่วาง
เท่านี้ปัดหัวหน้าที่ท่านอืมอืมอืม ซอยจุเนี่ยนะว่าซอยแล้วก็มาจุจำเขาเรียกว่าจำจุ เออสมองมีแล้วที่หละนั่นเอ๊ะเออกำก็ถามกำก็ลาเลย เดี๋ยวนั่น
ให้ไม่จักหรอ
จอกมีแล้ว
หัว
ต้องหายก็ได้หลายไม้น่ะ
หลายที่เยอะ นี่ให้จบ
<laughs> เดี๋ยวละก็มาเดินบ้าน นี่ไป
ฉันนำมันอยู่ในน้ำ การนำมันอยู่ในน้ำนำของ
นอกจากอู้มงหนังมีเนื้อผักมงหนังมีได้ไหมเนี่ย
ไม่เจอ
<laughs> มาก็มันอยากกิน มันก็อยากกินหมามันก็หิว คือมักพักขึ้นนะเนาะ
ว่ามันอย่างไรบ้างคง ยาตก
อืม ไอ้ฝั่งที่ละมามั้ง อืม อืม
ไอเรา
มันมันมันหนมเลยอ่ะ ไอ้เรากินตั้งบนอ่ะ
เขาว่านั่งอยู่กินกับเราเนี่ย
อ๋อมีเราเหรอ
เป็นน้ำดีไปนะ
อืม กินหมักม่วงมาไงอ่ะเสียวฟัน
โอ้มคือการตก
โอเคครับนี่ฮะพี่น้องมนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับซอยจูนะครับเหลือนิดนึง นะครับแต่ว่ายังเดี๋ยวป้อนเขายังกินไม่อิ่มนะครับแต่มนจะลากันขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครชอบกินเนื้อแบบมนก็ บ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะ ตึ้ง
ขอบคุณครับ